ค่ะ สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูม summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการค่ะ ค่ะ ก็พบกับเอเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เอมีรถ Honda City รุ่น หนึ่งจุดห้า ตัว V ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ มาแนะนำลูกค้านะคะ ในส่วนของรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรถผู้บริหารใช้งานหรือรถประจำตำแหน่งนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ทางโชว์รูมนะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ พิเศษเลยนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายค่ะ ราคาของเรานะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาที่โชว์รูมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์เบอร์ไว้ให้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาลูกค้ามาชมออปชั่นคันนี้กันก่อนค่ะ ว่าคันนี้มีความสวยแล้วก็โดดเด่นอะไรบ้างค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นตัว Minor Change นะคะ Change กระจังหน้าไฟหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวรถเนี่ยผ่านการตรวจเช็คแล้วก็ทำความสะอาดนะคะ ทางศูนย์เนี่ยมีการตรวจเช็คเรียบร้อยนะคะ ภายในของคันนี้นะคะ จะเป็นสีดำนะคะ มีการติดตั้งเบาะหนังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ นั่งสบายนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยสะอาดไม่มีร่องรอยเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังรถนะคะ ฝาท้ายนะคะ สามารถเปิดได้ด้วยรีโมทนะคะ หรือว่าจะมีปุ่มนะคะ เปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในห้องสัมภาระของรถซิตี้เนี่ย รุ่นนี้เอ๋บอกเลยนะคะว่าภายห้องสัมภาระเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะคะ แล้วก็พวกเครื่องมือนะคะยางอะไหล่คันนี้คือมีครบเลยนะคะ อันนี้เราจะถ่ายให้เห็นเลยนะคะ ว่าซีลเดิมๆจากโรงงาน Honda เป็นแบบนี้นะคะ ที่เราเห็นเป็นรอยสีขาวๆนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะคะ ตัวรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุญแจ Immobilizer นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มกดนะคะ เปิดหรือว่าปิดด้วยปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ หน้าคอนโซลนะคะ อันนี้ก็สะอาดไม่มีร่องรอยขีดข่วนเลยนะคะ สำหรับคันนี้ค่ะ เลขไมล์จะวิ่งไปที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบห้า กิโลนะคะ ทางโชว์รูมการันตีเลยนะคะ ว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลูกค้าสามารถตรวจเช็คประวัติได้เลยนะคะ ของทางเราจะเป็นศูนย์โชว์รูม Honda เองเลยค่ะ แล้วก็ออปชันต่างๆ หรือปุ่มต่างๆนะคะ ทางโชว์รูมเนี่ยมีการตรวจเช็คมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ รุ่นนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัว Push Start นะคะ ภายในสวยสะอาดนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมรถ Honda City คันนี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ไม่อยากใช้เงินออกรถเลยนะคะ เอก็แนะนำเลยนะคะ ตอนนี้ของเราจัดโปรนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ฟรี ฟรีดาวน์นะคะ ฟรีค่าโอนนะคะ แล้วก็ฟรีค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็ฟรีประกันภัยด้วยนะคะ ลูกค้าสนใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาที่โชว์รูมนะคะ Call Center ของเราลูกค้ากดที่เบอร์ หนึ่ง สาม สาม สี่ สี่ ตัวเท่านั้นนะคะ หรือว่า โทรที่เบอร์ที่เราให้ไว้ด้านล่างก็ได้นะคะ โชว์รูมของเรานะคะ อยู่สาขาพัฒนาการถนนพัฒนาการปากซอย สามสิบ เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลย ยังไงลูกค้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เดเอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางโชว์รูมด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ